สวัสดีครับนานา มื้อนี้ผมสิพาไปออกหมายตกปลาครับผม ให้หาผลงานมาให้นานาเบิ่งนะครับ ผมก็จะนำหมายนะครับนี่ ครับไปเรื่อยๆครับ <laughs> จนกว่าสิมีผลงานให้นานาเบิ่งนะครับ ไปจนกว่าอันนี้ นี่ครับก่อนสิออกหมายแบบผมเนี่ยครับ พวกขอต่อชอกพวก อันนี้ต้องเบิ่งประจำนะครับถ้ามันเป็นคุยนี่ตัดเลยครับ อย่าไปเสียดายมันครับ เดี๋ยวเหยื่อสิขาดยามวัดปลาครับ ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ไปรับชมผลงานกันเลยครับ นี่ <laughs> โอ้ย เต็มปากเลยครับนั่นน่ะ เนี่ย เล็กๆก็โดน แต้มแรกของมื้อนี้ครับ พาตัวต่อไปครับผม นี่ไม่เดียวเลยโอ้หลุดได้กดอัด <laughs> โอ้ยอย่างที่สองวินแล้วนี่ ยังไงก็โดนครับนี่ เนี่ย ปล่อยเลยครับตัวนี้แต้มที่สอง โอ้ย ไป หาต่อไปครับ ไม้นี้โคตรเขียวเลยครับ แต่ปลามีตัวใหญ่มีอยู่ครับแต่กัดยาก ตัวป่าโอ้ยตัวที่3ครับนี่ น้อยแห้ง โอ้ย นี่น้อยก็ติดนี่ ปล่อยครับตัวนี้ ไปเจอกันไม้ใหม่ครับหน่อยแห้ง ก็ตัวหน่อยแค่ละ อืม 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 โคตรใหญ่เลยครับตัวนี้ ว้ายหาปลาที่เหลือเฮ้ย ใส่สวยเลยครับนี่ ตับเลย ผมเก็บนี่ครับอย่ามองขามนะครับแนวนี้ผมมาประจำอยู่ ได้แน่บ่ได้แน่ สวยเลยครับ ลองตีเบิ่งครับนี่ แต้มที่4ครับนี่ โดนจนได้ ตีมาพักหนึ่งนะครับนี่ทาย3เถื่อแล้ว โดนจนได้ตัวนี้ ใส่สวยอีกแล้วครับ นี่ เต็มคอครับ บิ๊กๆเลยแต้มที่หาครับมื้อนี้ เนี่ย ผม <laughs> หน่อยแห้งโอ้ ย่ำมาพักหนึ่งนะครับนี่ นี่ตัวน้อยๆกัด โอ้ตัวนั้นใหญ่เว้ย นี่ ย่ำตั้งดน หลุด หน่อยๆ <laughs> ครับนานามื้อนี้ก็ พอสมควรแล้วครับแต่ผมเบิ่งเวลาครับผมออกมาจากบ้าน บ่ายโมงครึ่ง นะครับ บ่ายสามครึ่ง ครับ ใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมันเลยครับมื้อนี้ไปหาแต้มครับปล่อยไปหลายตัว ประมาณนี้ครับนานาจังได้กับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ